โอเค สวัสดีฮะนะ วันนี้ก็จะมา ทดสอบนะฮะ เกี่ยวกับกาต้าสำหรับชาวกิโยตินนะฮะว่า แต่ละอันเนี่ยมันแรงต่างกันมากน้อยแค่ไหนนะครับ เพราะว่าเนื่องในตอนเนี้ยเป็นที่ถกเถียงกันนะฮะว่า อันไหนมันดีกว่ากันวะ คุ้มค่ากับราคาไหมนะกับสิ่งที่ได้มานะครับ เพราะว่าแต่ละชิ้นเนี่ยค่อนข้างจะ ราคาห่างกันอยู่พอสมควรนะฮะ ทีนี้ผมจะมีกาต้าหลักๆอยู่ สี่ชิ้นนะครับ ที่จะเอามาทดสอบนะ โอเค อย่างแรกนะฮะผมจะแนะนำเออไม่ใช่ ผมจะ เลือกมาอันแรกนะฮะ จูนะครับบวกสิบ สามแมงแดงนะฮะ ไม่มีผลใดๆต่อความแรงทั้งสิ้นนะครับ ทุกอย่างพลังโจมตีทุกอย่างขึ้นอยู่กับตัวมันเองล้วนๆนะครับ การ์ดไม่มีผลอะไรทั้งสิ้น อ่าอันที่สองเป็น เอ่อ special นะฮะ special จู อันนี้คือใส่แมงแดงสี่ใบนะครับ บวกสิบสี่เลยนะ ผมบวกให้สิบสี่เลยนะครับ โอเค ต่อไปเป็นกาต้านะฮะ สองรูนะ แมงแดงเหมือนกันนะครับ บวกสิบแล้วก็กาต้าเหมือนกันแมงแดงสองใบบวกเจ็ดนะฮะ ทีนี้อ่ะเดี๋ยวผมจะเริ่มทดสอบพลังของมันนะฮะ เริ่มจากอันที่การ์ดเยอะที่สุดนะฮะรูเยอะที่สุด ก็คือกาต้า Special จูนะฮะ เป็นอาวุธเลเวลหนึ่งพลังโจมตีเก้าสิบนะฮะ บวกสิบสี่อ่าแล้วผมจะเปิดของให้ดูกับ stat ไปด้วยนะฮะ โอเค ไม่มี buff อะไรทั้งสิ้นนะฮะ ใส่เข้าไปปุ๊บ Attack ที่เราได้มาคือ หนึ่งร้อยสิบแปด นะฮะ อ่าเดี๋ยวผมจะลองปั่นดูโดยไม่มี skill ใดๆทั้งสิ้นนะครับ เออขอโทษ <laughs> โดยไม่มี buff อะไรทั้งสิ้นนะฮะ ผมจะปั่นให้ดูทั้งหมด ห้า ครั้ง แล้วดู damage ว่ามันอยู่ในระหว่างเท่าไหร่นะฮะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ damage จะอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะฮะ เฉลี่ยโดยประมาณนะครับ หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด อยู่ประมาณนี้ มีจะโดดไป เยอะเกือบเอ่อเกือบพันเกือบพันแปดแต่ก็กลางๆนะฮะ ไม่ถือว่าเยอะมาก โอเค ต่อไปเป็นจูบวกสิบนะฮะ ปึ๊บ Attack หนึ่งร้อยห้าสิบห้า นะครับ เป็นอาวุธเลเวลสองนะครับ พลังตั้งต้นอยู่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะ โอเค แล้วก็บวกสิบ อ่าห้าทีเหมือนเดิมนะฮะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ Attack จะอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับ ถึงประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ ห้าสิบ ประมาณนี้โดยประมาณนะฮะ เฉลี่ยที่ หนึ่งพันเก้าร้อย นะ โอเค ต่อไปเป็นกาต้าบวกเจ็ดนะฮะ กาต้าบวกเจ็ด ปึ๊บอ่ะเป็นอาวุธเลเวลสามนะฮะพลังโจมตีหนึ่งร้อยสี่สิบแปด บวกเจ็ดแล้วจะได้ Attack หนึ่งร้อยสามสิบแปดนะฮะอ่ะปั่นดูห้าที หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ สองพัน นะครับ สองพัน ถึง สองพันหนึ่ง โดยประมาณนะครับ อ่าโอเคต่อไปเป็นบวกสิบกาต้านะครับ โอเคเหมือนเดิมห้าที หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับอันนี้จะอยู่ที่ สองหนึ่ง ถึง สองสอง โดยประมาณนะครับเฉลี่ยอยู่ประมาณนี้ ทีนี้ ผมจะไม่ตัดสินนะครับว่าอันไหนแรงกว่ากัน เพื่อนๆน่าจะเห็นกันอยู่นะครับผมจะไม่ฟันธงว่าอันไหนดีกว่าหรือไม่ดีกว่าอันนี้มันแล้วแต่งบแล้วแต่ความชอบ ของแต่ละคนนะครับไม่เหมือนกันเพราะว่าอาวุธแต่ละชนิด ต่างกันตรงไหนต่างกันตรงสล็อตนะครับการใส่การ์ดกิโยทุกคนตอนนี้เซิร์ฟเวอร์ไทยเน้นการดูดเลือดทุกคนนะครับทุกคนต้องดูดเก็บเลเวลไม่งั้นเก็บเลเวลลำบากนะครับ ทีนี้ ผมจะตัดออกนะสอง ผมจะตัดกาต้าบวกสิบออกไปนะฮะไม่เอาผมจะไม่เอามาคุยนะครับ ผมจะคุยที่เห็นหลักๆในเซิร์ฟเวอร์ก็คือบวกเจ็ดกาต้ากับบวกสิบจูนะฮะว่าอันไหนคุ้มค่ากว่ากัน ซึ่งไอผลของการดูดเลือดของแมงแดงเนี่ยนะฮะ สองใบกับสามใบเนี่ยในความรู้สึกส่วนตัวของผมแล้วนะ กับสิ่งกับประสบการณ์ที่เคยใช้มานะฮะ มันแทบจะไม่ต่างกันเลยเว้ย โอเคเดี๋ยวผมจะลองปั่นให้ดูเหมือนเดิมนะครับแต่สูตรนี้ การทดสอบนี้ไม่สามารถ เอามาอ้างอิงเป็นตัวเลขได้นะครับว่ามีโอกาสติดมากน้อยเพียงใดนะครับเพราะว่าทุกอย่างมันคิดจาก สามเปอร์เซ็นต์ ของการ์ดนะครับ เออแล้วผมก็จะบอกว่า การ์ดหนึ่งใบนะฮะ คิดเพิ่มเนี่ยไอ้ตรงโอกาส สามเปอร์เซ็นต์ ของมันตรงนี้นะฮะ สมมุติว่าคุณใส่สองใบมันไม่ได้หมายความว่า มันเอา สามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมาบวกกันเป็น หกเปอร์เซ็นต์ เท่ากับคุณมีโอกาสดูดเลือด หกเปอร์เซ็นต์ ดูดเลือดติด หกเปอร์เซ็นต์ อันเนี้ยไม่ถูกนะครับสูตรของมันคือคิดแยกกันนะครับคิดใบแรกก่อน สามเปอร์เซ็นต์ ถ้าสามใบแรกไม่ติดมันจะคิดใบถัดไปคืออีก สามเปอร์เซ็นต์ หลังนะครับมันคิดอย่างนี้ แต่ในส่วนของผลรวมผลรวมที่ได้รับเลือดเนี่ยไอในส่วนตรงเนี้ย มันจะคิดรวมกันครับเช่นสมมุติคุณมีสองใบ ถ้าเกิดดูดติดคุณก็จะได้เลือดคืนมา สามสิบเปอร์เซ็นต์ จาก damage ที่คุณทำได้โอเคนะอันนี้เข้าใจนะครับเคลียร์กันนะโอเคทีนี้เลือดผมเหลือสองหนึ่งเจ็ดศูนย์น้ำหนักเกินไม่มีเด้งแน่นอนนะครับ ผมจะลองใส่ บวกสิบ จูให้ดูนะฮะแล้วปั่นห้าทีว่ามันจะติดไหมนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอเคมันติดหนึ่งทีนะฮะห้าครั้งติดทีหนึ่งเลือดขึ้นมา สามพัน นะต่อไปจะเป็นบวกเจ็ดจูเอ้ยบวกเจ็ดกาต้านะฮะ โอเคเอามาห้าครั้งเหมือนเดิม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ซึ่ง ผลลัพธ์คืออะไรมันมันมีโอกาสดูพอๆกันนะครับสองใบกับสามใบไม่ต่างกันแล้วทีนี้ผมต้องการจะสื่ออะไรนะครับ ผมต้องการจะสื่อว่าการที่คุณมีแมงแดงสองใบหรือสามใบ ผลลัพธ์มันแทบจะไม่ต่างกันเรื่องโอกาสการดูดติดนะครับ ดังนั้น ถามว่าทีนี้อ้าวแล้วทำไงล่ะก็แล้วคราวนี้จูมันแพงกว่ากาต้าถูกไหมครับเพราะมันมีการ์ดสามใบแต่จูเสียเปรียบตรงไหนจูเสียเปรียบตรง ราคาแพงนะฮะเพราะว่าบวกสิบ สองเป็นอาวุธเลเวลสองต่อให้คุณตีบวกมากแค่ไหนเห็นไหมจูบวกตั้งสิบนะแต่พลังโจมตียังสู้บวกเจ็ดกาต้าไม่ได้เลยนะครับเพราะว่าอะไรกาต้าเป็นอาวุธเลเวลสามนะครับพลังโจมตีตั้งต้นสูงกว่ามากหนึ่งร้อยสี่สิบแปด ซึ่งการตีบวกอัปเกรดของมันมันจะได้โบนัส Attack เพิ่มขึ้นอย่างเยอะเลยนะครับ ยังไงก็กินขาดเห็นไหม ซึ่งตอนเนี้ยผมคิดว่าราคาของกาต้าบวกเจ็ดเนี่ยสู้จูบวกสิบยังไม่ได้เลยด้วยซ้ำนะฮะ เพราะค่านิยมอะไรอันนี้ผมไม่ทราบผมไม่สามารถตอบได้ว่าแต่ละเซิร์ฟเวอร์แต่ละคนคิดแบบไหนนะครับผมแค่มาทำให้ดูเฉยๆนะ โอเคทีนี้ยังอ่ะอย่างนี้ยังเห็นภาพไม่ชัดเท่าไหร่นะครับเมื่อกี้ยังแค่ทดสอบปั่นนิดๆหน่อยๆ แบบไม่มียาแอดทีนี้เราเริ่มเราเราเราลองเพิ่ม ตัวคูณเข้าไปนะครับเช่นการกด อี ดี พี แล้วมาดูกันว่า damage ที่ทำได้ของสองตัวเนี้ยนะฮะบวกสิบกับบวกเจ็ดเนี่ยต่างกันมากน้อยแค่ไหนนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะเริ่มที่กาต้าบวกเจ็ดนะฮะกด อี ดี พี โอเคปั่นห้าทีเหมือนเดิมนะฮะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่ะออกมาแล้วนะฮะ สูงสุดจะอยู่ที่ หกพันสามร้อย นะฮะ นะต่ำสุดจะอยู่ที่ ห้าพันแปดร้อย แกว่งลงมานะฮะโอเคต่อไปเป็นบวกสิบจูนะฮะ ห้าทีเหมือนเดิมนะกดยาก่อนนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เห็นได้ไหมเห็นไหมครับว่ามันต่างกันมากน้อยแค่ไหนนะฮะต่ำสุดอยู่ที่ ห้าพันสี่ร้อย ห้าพันสองร้อย ด้วยซ้ำอ่ะ ห้าพันสองร้อย สูงสุดอยู่ที่ ห้าพันเจ็ดร้อย ซึ่งมีโผล่มาแค่อันเดียวนะฮะ ดังนั้นถามว่าการที่คุณไปยืนชนมอนแล้วปั่นนะฮะคุณหวังแต่เพียงแค่ว่าบางคนคิดแค่ว่าการดูดเฮ้ยฉันต้องดูดติดหลายๆใบซึ่ง สำหรับผมเนี่ยผมว่ามันผิดหลักการไปหน่อย สิ่งที่เราควรทำโฟกัสไปเนี่ยมันคือการ โจมตีให้เร็วและแรงที่สุดนะฮะเพื่อให้เราปิด monster ไวที่สุด ถ้าคุณตี monster ทีเดียวตาย monster ไม่ทันได้ตีคุณคุณก็ไม่จำเป็นต้องดูดเลือดถูกไหมฮะเออแต่ทีนี้พอคุณตีเบา คุณไปมองว่าเฮ้ยฉันต้องดูดเลือดเยอะๆทำไมไม่ลองมองอีกมุมหนึ่งนะฮะว่าเราควรจะปิดมันให้เร็วขึ้นหรือเปล่านะอันนี้ลองมาคิดดูเองผมไม่ได้มาเชียร์กาต้าใดทั้งสิ้นนะฮะแค่เล่นทำให้ดูเฉยๆนะครับ โอเค สุดท้ายนี้ ก็ หมดแล้วนะฮะผมจะมาทำให้ดูแค่นี้เฉยๆที่เหลือก็เพื่อนๆลองไปต่อยอดเอาเองแล้วกันเนาะ โอเคผมไม่ได้มาดิสหรือใครอะไรทั้งสิ้นผมแค่ทดสอบให้ดูนะครับโอเคเออแล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งนะครับ เพื่อนๆบอกว่าเฮ้ย ช่วงเลเวลประมาณเนี้ยนะฮะผมทำตัวมาเนี่ยเลเวลร้อยเก้าเลเวลประมาณเนี้ยมันจะอยู่แมกมาถูกไหมฮะ มันมีปัญหาคือบางคนปั่นไม่โดนแล้วก็ดูดเลือดไม่ทันตีไม่ทันนะฮะ บางคนแก้ปัญหาด้วยการอัป DEX เก้าสิบแต่ว่ามันก็ยัง miss อยู่นะฮะถามว่าเป็นเพราะอะไรหนึ่งนะฮะเลเวล monster ห่างกับเรามากเกินไป นะครับสองค่า DEX น้อยไปสาม ค่าฮิตเราน้อยไปนะฮะมีอยู่สามอย่างนี้ ซึ่งเอ่อไม่ว่าคุณจะไปตี monster อะไรก็แล้วแต่ถ้า monster ตัวนั้นไม่ใช่ monster ที่ฟรีโหดมากๆจริงๆ ถ้าเป็นเลเวลที่เหมาะสมกันนะครับ เอ่อ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยังไงมันก็ตีโดนนะครับทีนี้ถามว่าจะคำนวณยังไงดีนะครับมันจะมีเว็บไซต์อยู่นะก็คือที่ผมใช้ประจำก็คือเป็นเว็บไซต์คำนวณ status ของ Ragnarok นะฮะก็คือเว็บ ไอ อาร์ โอ Wiki นะครับ ไปพิมพ์ชื่อนี้ใน Google นะครับ แล้วมันจะมีให้เราทดลองทุกอย่างนะครับ มันสามารถเราเราสามารถเลือกชื่อ monster ได้ เลือก status ที่เรามีเลเวลที่เราเป็นนะฮะ แล้วมันจะคำนวณออกมาให้หมดเลยว่าโอกาสที่คุณจะตีโดนมีกี่เปอร์เซ็นต์ตีพลาดกี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ damage ที่คุณทำได้ประมาณเท่าไหร่ต่ำสุดระหว่างกลางสูงสุดมันจะมีบอกหมดเลยนะครับโอเคสุดท้ายนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ฟังจนจบนะฮะ ส่วนตรงไหนถ้ายังสงสัยหรืองงสอบถามผมมาได้เลยในแฟนเพจ Facebook นะฮะ DOGDUCK เหมือนกันนะหรือคอมเมนต์ไว้ใต้คลิป YouTube คลิปนี้ก็ได้นะครับยังไงก็ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็น กำลังใจในการคลิปต่อไปนะครับโอเคสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ